ย้ำแล้วย้ำอีกว่ารอบหน้าเหลือแค่เพื่อไทยกับพรรคประชาชนใจสลายกันเป็นแถวทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์
แล้วคุณอยากให้พรรคไหนอยู่
เอาอย่างนี้นะอาจารย์เอาลุงป้อมผมไปไหน
ลุงป้อมก็จบแล้ววันเวลาเนี่ย
พลังประชารัฐอ่ะ
ไม่มีใครไปทำลุงป้อมเลยนะ เวลา ทำกับลุงป้อมอ่ะ และเวลาคราวหน้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ไม่ใช่เวลาของพลังประชารัฐและลุงป้อมเวลาเท่านั้นเนี่ยที่มันบดขยี้ทุกคน
อ่ะลุงป้อมโดนเวลาบทขยี้นะ อาจารย์เอาพี่ตุ๋ยของผมไปไหนคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคขวัญใจ
คุณก็รู้อยู่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
โอ้นี่เน้นทีละคำเลยนะ
มันมาเพราะพลเอกประยุทธ์
<laughs>
มาเพราะพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รู้ว่ามันผิดเป้าผิดคาดเกินไปแล้วแต่ก็ยังอยู่30แล้วก็ได้เป็นรัฐบาลทำงานมานี่ก็เรียกว่าโอ้โหพอสมควรแล้ว แล้วคราวหน้าคุณคิดดูเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ ใครจะมีบารมีมีรังสีที่จะดึงคน30กว่าคนเหล่านี้ไว้เพราะฉะนั้นมองดูแล้วในทางการเมือง ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหาที่ชอบของตัวเอง
ตาเอาละไปละสอง ขวัญใจแม่ยกขาเก่าเล่ายี่ห้อ พรรคแรกในดวงใจประชาธิปัตย์ล่ะอาจารย์ทิ้งไปได้ยังไง
ประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่เท่าเดิมเนี่ย
25
หรืออาจจะมากกว่า25ก็แล้วแต่เพราะคนอยู่ในประชาธิปัตย์เขาก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์รักษาสถานะ20ถึง30ไว้ได้ผมว่าก็ บุญหัวแล้วอะ
อ่ะเอาว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยบวกลบกันได้100ก็แล้วกัน
ขนาดนี้แหละ
ทีนี้มาเรื่องกระแทกใจเหลือแค่แดงกับส้มทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์ไหน
คือผมว่าบริบททางการเมืองเนี่ยมันจบด้วยอย่างนี้จริงๆและผมเชื่อเหลือเกินว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะต้องอยากได้เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่มีเสียงข้างมาก
คือ
คราวที่แล้วนี่ต้องยอมรับว่าเขาพลาด และพลาดอย่างมโหฬารมหาศาลในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นคราวหน้าเนี่ย คุณก็รู้อยู่ว่าคุณทักษิณตอนตั้งพรรคใหม่ๆก็ดึงทุกพรรคมาหมดแล้วครั้งต่อมาหลังจากนั้นเขาก็เป็นพรรคเดียวได้ เหมือนกันในสถานการณ์การเมืองคราวที่แล้วก็ทุกพรรคถ้าไม่เอาทุกพรรคยังไงมันก็รวมไม่ได้ที่จะจัดตั้งรัฐบาลและคราวหน้าผมเชื่อเหลือเกินว่าพรรคอื่นๆก็คงไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ที่เดิมและไม่มีทางหรอกที่จะอยู่ได้ดังนั้นเชื่อว่า ทุกพรรคทุกสสหลายคนจะต้องไปหาที่ยืนเป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองและมองว่าเป็นหลักเป็นแหล่งและมั่นคงก็คือเพื่อไทย
คือสถานการณ์งี้อาจารย์วันชัยเราบอกว่าไอ้ปี66เนี่ยนะพอเลือกตั้งเสร็จมันแบ่งเป็น3ก๊กก๊กแรกคือ พรรคประชาชนหรือก้าวไกลได้ไปมากที่สุดคือ151ก๊กที่2คือเพื่อไทยได้เป็นที่2คือ143ส่วนก๊กที่3คือก๊กที่เป็นรัฐบาลเดิมเมื่อปี62บวกลบกันตรงเนี้ยรวมๆกันคือประมาณ130 140มันก็เลยถ่วงกันอุตลุดเลย แต่ปี70ถ้ามี ไม่มีทางเป็นอย่างนี้แล้ว
ก็คุณก็ดูพลังประชารัฐ70เสียง
เรียบร้อย 40 40 40 รวมไทยสร้างชาติ36
เรียบ 40 เสียง
76 76นี้จานแทงว่าศูนย์แน่
ศูนย์แน่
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 ก็จะเหลือขั้วที่3เหมือนเดิมแต่เป็นขั้วเล็กกว่าปี66คือภูมิใจไทยไปบวกประชาธิปัตย์
ใจ ที่ปัดแค่นั้นเอง
ซึ่งก็จะต้องพึ่งเพื่อไทยในการเป็นรัฐบาล
โอเค
อ๋อ
เอาละเมื่อมันเป็นอย่างนี้แต่คราวที่แล้วเนี่ยทำไมหลายคนว่าเฮ้ยเพื่อไทยเนี่ยมันโอ้โหมันผิดเป้ามากแลนสไลด์ไม่ได้มาดูแล้วว่าทำไมประชาชนเกิดแต่คราวหน้าเนี่ยประชาชนจะน้อยลงเพื่อไทยจะมากขึ้น
คือเขาก็ดูดกันเองอยู่ตรงนี้แหละ
เพราะคราวที่แล้วนี่ที่เพื่อที่ก้าวไกลมันเกิดเนี่ยหนึ่ง คนเบื่อพลเอกประยุทธ์ถึง9ปีมาแล้วที่อยู่มา
การเลือกตั้ง66ที่ก้าวไกลไปได้151เนี่ยไม่ได้เก่งหรอกแต่คนเบื่อตามแคมเปญเบื่อลุง
อยากเปลี่ยนนะ แล้วก็ไม่เอาเผด็จการกับ ทหาร
อ๋อตอนนั้นเขาปลุกกันอย่างนั้น
แล้วก็คนมันอยากเปลี่ยนสุดๆอ่ะมันอยากเปลี่ยนแล้วอ่ะ เบื่อนักการเมืองเก่าๆแก่ๆทุกพรรคทุกคน และสุดท้าย ทั้งเพื่อไทยตอนนั้นและก็ก้าวไกลในตอนนั้นทั้งคู่ ไม่ได้เป็นคู่ ที่จะมาฟัดกันทั้งสองคนรวมหัวฟัดกับเผด็จการ
ฟัดกันลุงฟัดกันลุง
<laughs> ฟัดกันลุง
ฟัดกันลุง
คุณก็เห็นไหมเนี่ยไปไปมาทีนี้น้ำหนักที่ฟัดแล้วมันลูกแรงลูกเด็ดมันแพ้ก้าวไกล ดังนั้นมันเลยพลาดไป
อ๋อ
แต่คราวหน้าเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันชัดสองพรรคเท่านั้นคือ
เพื่อไทย
เพื่อไทยกับประชาชนถ้าจะว่ากันแล้วก็คืออนุรักษ์ก็ได้อนุรักษ์แนวใหม่นะ
ทักษิณเนี่ยนะเป็นอนุรักษ์นิยมเลยเหรอ
<laughs> อนุรักษ์แนวใหม่กับก้าวหน้า ก้าวไกลนี่แหละ สอง อีกฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลที่สามารถสร้างผลงานได้ที่ผมพูดกับคุณเมื่อกี้นี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน ดีแต่พูดแล้วก็ยังพูดไม่มีน้ำหนักนะประการที่สามฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ขณะนี้ตลอดมาและผมเชื่อว่าตลอดไปคือ จะต้องไม่เพียงพล้ำเรื่องโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน
ข้อใหญ่ที่สุดข้อใหญ่ที่สุดเลย
เมื่อเขาไม่พลาดแล้วเขาไม่มีหมัดที่เพียงไม่มีเรื่องที่เพียงพล้ำ หมัดเด็ดหมัดน็อกของฝ่ายค้านมันก็ไม่มีแต่ประชาธิปัตย์สมัยนั้นนี่มีหมัดเด็ดหมัดน็อกเพราะฝ่ายรัฐบาลเพียงพล้ำเรื่องโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน
ฝ่ายค้านเราตัดเลย เอาผมถามอาจารย์อย่างนี้
เดี๋ยวขอโทษอีกนิดหนึ่ง
เชิญ
ยิ่งรัฐบาลอยู่ครบเทอม ฝ่ายค้าน
ยิ่งเหี่ยว
ยิ่งเหี่ยวยิ่งเฉาตายและมือใหม่หัดขับทั้งนั้น
<laughs> ยิ่งเหี่ยว ฮะ
มันผมถึงบอกว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมเมื่อไหร่ฝ่ายค้านยิ่งตายเมื่อนั้น
ไหนๆอาจารย์วันชัยก็ เขาเรียกว่าทำนายว่ามันจะเหลือแต่แดงกับส้มจนแฟนรายการผมใจแป้วแล้วนะ <laughs> อ้าวผมถามต่ออย่างนี้นะอาจารย์บอกว่าส้มรอบหน้าไม่มานะเหลือแต่แดง เรื่องอาจารย์บอกแล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้ผมไม่ได้ตามแต่ขอถามหน่อยแต่ตอนนี้เขาว่าจุดสลบนอกจากชั้น14นะจะเป็นเรื่องเกาะกูดจะเป็นเรื่องของความรักชาติที่ไม่ใช่คลั่งชาติแบบที่คุณภูมิธรรมตราหน้าเป็นจุดตายของทักษิณและแพทองธารไหม
ผมมองว่าไม่เห็นเป็นจุดตายอะไร
ไม่ตาย
ก็หนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเก่าที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็สมัยทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลคนอื่นๆก็ผ่านมาแล้วแต่ไม่มีคนจุดพลุ เพราะไม่ใช่เป็น คนที่เป็นอะไรจุดประกายในเรื่องนี้และทำในเรื่องนี้แต่พอมาถึงรัฐบาลนี้ถามว่า
ฮะ
ทั้งพลเอกประยุทธ์ก็ยังมี MOU 44 ตลอดจนรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมา ถามว่ารัฐบาลเหล่านั้นได้ทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้ทำอะไร
คือถ้ามันไม่ดีจริงก็ยกเลิกไปสิตามนี้
แต่มาถึงรัฐบาลทักษิณเนี่ยถามว่าทำอะไรเกินเลยฝ่ารัฐบาลอื่นๆที่ทำมาแล้วหรือเปล่าถ้าทำแล้วผมยกตัวอย่างเนี่ยผมไม่ได้ตามเรื่องนี้มากนะ ถ้าทำแล้วไม่เหมือนกับที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลคุณชวนหรือรัฐบาลอื่นๆเขาทำมาเช่นทำให้เสียดินแดนทำให้ประเทศเสียหายไอ้อย่างนี้แหละผมว่า ตาย
จุดตาย
จุดตาย
คืออยู่ตรงนี้ ก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้ทำแน่นอนสมัยคุณเศรษฐายังไม่ทำ3 เดือนของคุณแพทองธารยังไม่ทำแต่อาจารย์วันชัยเตือนไว้แล้วว่านับจากวินาทีนี้อย่าทำอะไรที่ไปนอกเหนือจากคุณประยุทธ์คุณอภิสิทธิ์คุณอะไรคุณชวน
คือถ้าทำแล้วบ้านเมืองแล้วมันได้ประโยชน์
ถ้าดีทำไป
ดีก็ทำไปมันอาจจะทำกับประเทศอื่นๆด้วยเพราะผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ได้ตามแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันไม่ดีมาตั้งแต่ต้นรัฐบาลอื่นๆก็โดนไปแล้วด้วยเหมือนกัน
เข้าใจ
แต่ถ้าทำอะไรไปล่วงล้ำก้ำเกินและทำให้ประเทศเสียหายหายนะ
คือเพราะฉะนั้นมันจริงตรงที่ว่าคนไทยถ้าคุณทำดีเราพร้อมเชียร์แต่ถ้าทำไม่ดีรับรองพรึบเดียวติดเหมือนกันถูกไหมอาจารย์นะคำถามสุดท้ายเฉพาะเรื่องการเมืองนะ
ติด
อาจารย์จะไม่ให้กำลังใจแฟนรายการผมหน่อยเหรออาจารย์บอกว่ามันเหลือแต่เพื่อไทยเหลือแต่ทักษิณ
ก็ถามว่าแฟนรายการเขาอยากได้ใคร
ไม่มีคนอื่นเลยเหรอ ไม่มีให้ประโลมใจบ้างเลยเหรอ
ไม่คุณอยากได้ใครผมถามคุณเลยในฐานะที่เป็นคนที่ใกล้ชิดกับแฟนรายการของคุณ
เอาสมมุติผมตอบนะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ทักษิณหรือตระกูลชินวัตรได้ไหมที่จะเอามาใช้งานรอบนี้
คุณลองที่ว่าตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วไม่ใช่เพื่อไทย คุณอยากจะให้พรรคประชาธิปัตย์เกิดเนี่ยคุณคิดว่าเกิดได้ไหมคุณตอบผมก่อน
โอ้โห
แล้วคุณคนหนึ่งเป็นคนตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาเลยนะ เป็นพรรคอะไรก็ได้ที่เป็นพรรคใหม่ซิงซิงเลย คุณคิดว่าจะเท่ากับเพื่อไทยกับประชาชนไหม
เอาอย่าเพิ่งเท่านะเอาว่าหาตัวก่อนหาตัวก่อนนะอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยหรือจะให้ทหารเข้ามา
ไม่สิเราเอาระบอบปกตินี้ก่อนสิ
ถ้าระบอบปกติแล้วมองกันหน้าไพ่หน้าเสือทางการเมืองเนี่ยผมก็อยากเอาใจแฟนคลับของคุณ แล้วก็อยากให้กำลังใจของคุณ
ฮะ
ถามว่าประเทศนี้ถ้ามันมีตัวเลือกในสถานการณ์ในขณะนั้นวันนั้นทั้งพลเอกประยุทธ์และพรรคการเมืองอื่นๆรวมทั้งสวเขาคงไม่โหวตให้เพื่อไทยหรอก
ฮะ อาจารย์
แต่เขาไม่มีทางเลือกในวันนั้น
นี่เขาส่งข้อความมาที่หูนี่เรานั่งคุยกันอยู่นะ ให้อาจารย์ดูนะอาจารย์ถามว่าผมอยากได้ใครผมไม่ตอบอาจารย์ก็แล้วกันนะแต่ผมจะให้อาจารย์อ่านก็แล้วกันว่าเขาอยากได้ใคร
อ้าวคุณอ่านมาเลย
ลุงตู่ค่ะ
อ้าว
ลุงตู่ค่ะ
ก็อยากได้ลุงตู่แล้วคิดว่าลุงตู่จะมีเสียงเกินกว่า30เสียงไหม ก็ให้ลุงตู่ลงมาสมัครสิ ถ้าลุงตู่
ไม่หมายถึงเดี๋ยวคุณผู้ชมสถานะ อาจจะไม่ได้แล้วอันนี้พูดถึงว่าอยากนะอยาก
สมมุติว่าอยากวันนั้นเนี่ยสมมุติว่าทุกคนก็อยากแต่ลุงตู่มีอยู่30
ในวันที่ผ่านมา
ในวันที่ผ่านมาเนี่ยมันอยากแบบเต็มที่เต็มกำลังสวก็อยาก ผมเรียนกับคุณเลยสวก็อยาก
อยากไหมตอนนั้นอยากไหมอยากได้ลุงตู่
ทุกคนเขาก็อยากเพราะทุกคนก็พูดกันตรงไปตรงมาลุงตู่ตั้งอ่ะ ใช่ไหม แต่ลุงตู่มี
36
ไม่รู้อ่ะ 30% แล้วจะไปยังไงอ่ะคุณจะทำเนี่ย
36 เอาอย่างนี้อาจารย์กำลังบอกว่า
เอาแล้วขอโทษรวมกับพลังประชารัฐ
76ผมรวมให้อาจารย์กำลังบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
แล้ว
เราก็แฟร์กันคือ70 2570จากวันนี้ไปเนี่ยอาจารย์บอกว่าคุณอาจจะไม่ชอบทักษิณคุณอาจจะไม่อยากได้คุณทักษิณมาทำงานคุณอาจจะรู้สึกว่าเกลียดโกรธคุณทักษิณไม่ไว้วางใจเลยรวมทั้งลูกเขาด้วยแต่ลองพิจมองดูซ้ายขวาหน้าหลังซิว่ามันมีใครที่คุณอยากจะได้มากกว่าทักษิณลองเสนอมาก่อน
คือเราอย่าจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆผมว่าทุกคนไม่มีการดีทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เสียทั้งหมดคุณทักษิณผมว่าในอดีตเขาก็มีดีบ้าง แล้วเขาก็มีเสียบ้าง
ฮะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว
อ่า
ติดคุกติดตารางอะไรก็ผ่านไปแล้วได้รับการอภัยโทษแล้วแล้วคุณจะมามัวจมปักดักดานอยู่กับเรื่องแบบนั้นทำอะไร
ฮะ อ่า อ่า
คือเราก็ต้องมองอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเรื่องปัจจุบันแต่ถ้าปัจจุบันนี้มันมีคนเหนือกว่าคุณทักษิณมีเสียงมากกว่าเพื่อไทย
ครับ อ่า
เอาเลย
นั่นแหละถ้าปี 70 เอาล่ะสมมุติว่าตอนนี้เราต้องใช้เขาความหมายของอาจารย์คือเอามันมองแล้วมันไม่รู้อะไม่มีใครเขาจบกันเรียบร้อยแล้วปี 70 ถ้ามันมีดีกว่าทักษิณก็เลือกเลย
ก็เลือกไป
ถ้าถูกใจเลือกเลยถูกไหม แค่นั้นแหละ
ก็ตอนนี้มันมีแค่หอกอ่ะมันไม่มีปืนน่ะ
ต้องใช้ไอ้หอกนี่แหละ
คุณก็ต้องใช้หอกอ่ะคุณจะไปเอาปืนที่ไหนอ่ะ
อยากได้ปืนใหญ่อยากได้ปืน
มันไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรวมกันหอกทุกหอกมาทำงานเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาความโกรธผมเคยโกรธ
ความหมายเป็นอย่างนี้ ฮะ
เคยเกลียดเคยไม่ชอบเคยฝังเข้ากระดูกมาแล้วทั้งนั้น
ฮะ อืม
แต่วันหนึ่งเห็นว่าผู้มีอำนาจต่างๆในหลายฝ่าย เขาเลิกกันแล้ว
ฮะ
แล้วเราไปมัวย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องเหล่านั้นทำไม
อืม
ต้องการให้บ้านเมืองมันเดินหน้าต่อไปไม่ดีกว่าหรือ
ฮะ
เราจะมาจมปักดักดานกับความขัดแย้งกันหาอะไรเรา
อ่ะถ้างั้นถามอีกคำถามเดียว <laughs> สุดท้ายหลายทีอะ2570 มันจะมีการเลือกตั้งใหญ่ถ้าไม่มีอะไรแทรกแซงทั้งหมดนะครับไม่มีการยุบสภาไม่มีอะไรเลย อาจารย์วันชัยสอนสิริหวังไหมว่าอยากจะเห็นพรรคการเมืองที่มีนักการเมืองหน้าใหม่นอกจากทักษิณนอกจากธนาธรนอกจากพิธานอกจากอะไรมาเป็นความหวังให้ประชาชน
ผมว่าไม่เกิน10 ปีนะความจริงผมก็หวัง
เดี๋ยวสิเอา70ก่อนสิ
ผมว่าผมเองก็หวังอยากให้ได้คนรุ่นใหม่
<laughs> มีตัวไหม70จะมีตัวไหม
ยังหายาก คือแม้แต่เราจะเห็นคนรุ่นใหม่ของคุณธนาธรหรือของพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ค่อยได้อะ
ยิ่งฝั่งชอบลุงนี่ไม่มีเลยใช่ไหมพูดตรงๆ
มัน ดูแล้วมันก็ยังไม่มีใครเลยอ่ะเราก็ยังเห็นนักการเมืองเก่าๆคนใหม่แม้จะมีคนใหม่เข้ามามั่งมันก็ยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่
น้อย แล้วยังขึ้นยาก
ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้แล้วก็อยากให้เปลี่ยน
ฮะ
นะและแต่ผมว่าคราวเลือกตั้งคราวที่แล้ว
ทีนี้ไปเลย
มันก็เปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆแต่ผมเรียนตรงๆ
ฮะ
ไม่เกิน10 ปีหรอก ผมพยากรณ์ไว้เองนะว่าก้าวไกลเนี่ยหรือประชาชนเนี่ยต้องชนะ
ชนะแบบแลนสไลด์แล้วทีนี้
แล้วผมเชื่อว่าชนะแล้วก็สามารถได้เป็นรัฐบาลจริงเพราะ คนแก่แก่60 70 1แก่2ตาย คุณทักษิณวันนี้75พออีก10 ปีเป็นเท่าไหร่
85
คุณคิดว่า
จะถึงไหม
จะ ตะบันหมากอยู่ไหวไหมล่ะ
เอาผมนี่แหละเอาอีก10 ปีผมก็ไม่เอาแล้วไม่มีแรงแล้ว
ผมเองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นในที่สุดคนแก่คนเก่าและคนที่ยังยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองนั้นยังใหญ่อยู่ ถูกฆ่าด้วยวันเวลาหมดและ คนรุ่นใหม่อย่างประชาชนหรือก้าวไกลก็จะมาแทนที่
นะแต่ตอนนั้นเขาจะเป็นพรรคประชาชนก็เป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันคือสัจธรรมครับว่าคลื่นลูกหลังมันไล่ทันและกลบคลื่นลูกแรกเสมอ
และเวลาเขาเป็นจริงๆก็ไม่ได้แรงอย่างที่ เขาคิดอยากจะเปลี่ยน
เพราะมันตกผลึกมาหมดแล้ว
เพราะจริงๆแล้วเวลาคิดว่าเป็นจริงๆแล้วอยากให้มันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ถ้าคุณลองไปเป็นสวจริงๆไปเป็นสสจริงๆหรือไปเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลเป็นนายกจริงๆต้นด่าเขาโครมโครม ต้นไปเป็นจริงๆแล้วบางทีเปลี่ยนอะไรไม่ได้
ผมเห็นอาจารย์ทีไรผมพูดจริงนะอาจารย์ก็รู้ว่าเส้นทางผมก็ไปทางนั้นแต่พอผมเห็นอาจารย์แล้วผมก็ไม่เอาแล้ว
มันนั้นเหมือนกันก้าวไกลที่ด่าคนอื่นโครมโครมอยากเปลี่ยนนู่นอยากเปลี่ยนนี่
มันทำไม่ได้หรอก
เปลี่ยนได้มากที่สุดบางทีนิสัยเรายังเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนตัวคุณเองนั่นแหละ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ